สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เรื่องราวต่อไปนี้ เรียบเรียงจากคำบอกเล่าและความเชื่อโบราณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยใจที่เปิดกว้าง คุณเคยได้ยินไหมคะ ว่ามีพระอยู่รูปหนึ่ง อายุยืนถึง 109 ปี ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่สนลาภยศ ไม่แสวงหาชื่อเสียง แต่สิ่งที่อัศจรรย์ที่สุด คือร่างของท่านไม่เน่า ไม่เปื่อย ทั้งที่ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้แช่เย็น ยังนั่งอยู่ในโลงแก้ว ดั่งรูปปั้นพระธุดงค์ผู้หลุดพ้น ภาพนั้นไม่ได้อยู่ในนิยาย ไม่ใช่เรื่องเล่าในวัดป่า แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับพระรูปหนึ่งที่ชื่อว่า หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล พระผู้เปี่ยมด้วยวิชาวิปัสสนาและพลังจิต ที่แม้กาลเวลาจะพัดผ่าน ก็ไม่อาจกลบแสงแห่งบารมีของท่านได้เลย หลวงปู่หมุน ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นบ้านเมืองยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนลาดยาง ผู้คนยังเดินเท้าจากบ้านไปวัด เสียงระฆังดังไกลถึงทุ่งนา และในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษก็มีเด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลก ใครจะรู้ว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นพระเถระที่อยู่ยืนข้าม5แผ่นดิน ผ่านทั้งสงครามโลก โรคระบาด ผ่านการปฏิวัติ รัฐประหาร และเฝ้าดูโลกเปลี่ยนผ่านอย่างเงียบๆ มีคนเคยกล่าวว่า หลวงปู่หมุนสำเร็จแล้ว แม้ท่านไม่เคยประกาศ ไม่เคยโอ้อวด แต่สิ่งที่ผู้คนเห็นกลับยิ่งกว่าคำพูดใดๆ เรื่องราวของท่านเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ที่ไม่มีคำอธิบายทางโลก เช่น ลูกศิษย์บางคนเล่าว่า เคยเห็นท่านหายตัวจากศรีสะเกษไปโผล่ที่กรุงเทพได้ภายในพริบตา บางคนรอดจากอุบัติเหตุใหญ่เพราะพกเหรียญหลวงปู่ติดตัว บางคนฝันว่าหลวงปู่มานั่งที่ปลายเตียงก่อนตื่นมารับโชคใหญ่ในวันถัดไป แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือแม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่สังขารของท่านยังอยู่ ไม่ใช่เพียงแค่ไม่เน่า แต่ยังนั่งขัดสมาธิ สงบนิ่ง เหมือนพระในสมาธิ ไม่มีแม้กลิ่นอับ ไม่มีแม้ร่องรอยการเสื่อมสลาย จนแพทย์หลายคนยังงง นักวิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายไม่ได้ ว่าทำไมร่างของพระผู้เฒ่ารูปนี้จึงอยู่ได้โดยไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องทั้งหมดนี้ฟังดูเหมือนนิทาน แต่คนที่เคยได้กราบท่าน เคยสัมผัสวัตถุมงคลของท่าน หรือแม้แต่เคยขอพรกับท่าน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านยังอยู่ กลางทุ่งนาเขียวขจี ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อกว่า100 ปีก่อน มีเด็กชายคนหนึ่ง วิ่งเท้าเปล่าท่ามกลางฝุ่นแดง หัวเราะอย่างเรียบง่าย ไม่รู้เลยว่า วันหนึ่ง เขาจะกลายเป็นพระที่ผู้คนทั้งแผ่นดินกล่าวถึง เด็กชายหมุน นั่นคือชื่อของท่านในวัยเยาว์ เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2437 ในครอบครัวชาวนา พ่อแม่ปลูกข้าวทำไร่ ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องจักร แต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นจากธรรมชาติและจริยธรรมพื้นบ้าน แม่เล่าว่า เด็กคนนี้ไม่เหมือนใคร ไม่เคยเอาเปรียบสัตว์ ไม่เคยพูดคำหยาบ และมักจะนั่งหลับตาเงียบๆอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ เมื่ออายุได้ 14 ปี เด็กชายหมุนขออนุญาตบวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านจานแห่งนี้เอง พอผ้าเหลืองห่มกาย ท่านกลับไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไป เงียบกว่าเดิม ขยันกว่าเดิม และมีใจจดจ่อกับพระธรรมเกินอายุ กลางคืนเณรหมุนนั่งสมาธิ กลางวันท่องจำพระสูตร และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ ไม่ว่าใครสอนอะไร ท่านจำได้หมด ราวกับจิตของท่านเปิดประตูแห่งปัญญาแล้วตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่อครบ 23 ปีบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้ฉายาว่า ฐิตสีโล แปลว่า ผู้มีศีลอันมั่นคง และจากจุดนี้เอง ท่านจึงเริ่มออกเดินทางสู่เส้นทางที่เรียกว่า สายกรรมฐาน ไม่ใช่แค่เรียนรู้บทสวด แต่เรียนรู้การหลุดพ้นจากทุกข์ หลวงปู่หมุนเริ่มออกธุดงค์ เดินลัดป่า ผ่านทุ่ง ข้ามเขา เพื่อไปหาครูบาอาจารย์ผู้รู้จริงในยุคนั้น ท่านไม่ใช่แค่พระ แต่คือนักแสวงหาความจริงของชีวิต ในระยะเวลาไม่กี่ปีหลังอุปสมบท หลวงปู่หมุนได้เรียนกับครูบาอาจารย์หลายท่าน ทั้งหลวงพ่อศรีดา วัดโพ พ่อท่านคล้าย อาจารย์ขวัญ และอาจารย์จ่อย แต่คนที่เปลี่ยนแนวทางชีวิตของท่านอย่างแท้จริง คือพระมหาเถระผู้ลึกลับจากลาว นามของท่านคือ สมเด็จลุนแห่งจำปาสัก สมเด็จลุนเป็นพระผู้เร้นลับ อยู่ในป่าลึกไม่พบได้ง่าย แต่หลวงปู่หมุนสามารถเดินทางไปพบและได้เรียนกับท่าน ท่านได้รับวิชาเตโชกสิณหรือวิชาบริกรรมไฟ พร้อมวิชาธาตุสี่ที่ยากจะเข้าถึง นั่นคือจุดเริ่มต้นของหลวงปู่หมุนผู้ไม่ธรรมดา จากเด็กชายบ้านนอก สู่นักปฏิบัติผู้ถือศีลเคร่ง และจากนักปฏิบัติกลายเป็นขุมพลังแห่งพระธรรม ที่แม้แต่ครูบาอาจารย์ยังเอ่ยปากว่า หลวงปู่หมุนสำเร็จแล้ว แต่เส้นทางของท่านยังอีกยาวไกลค่ะ เพราะจากนี้ท่านจะเข้าสู่ช่วงชีวิตที่เรียกว่าฤาษีเฒ่าแห่งป่า ธุดงค์เดี่ยวกว่า 50 ปี เผชิญเสือ ช้าง วิญญาณ และสิ่งที่มนุษย์ธรรมดายากจะเข้าใจ ลองหลับตา แล้วจินตนาการดูนะคะ คุณเดินอยู่ในป่าใหญ่ กลางดึก ไร้แสงไฟ ไม่มีไฟฉาย มีเพียงแสงจันทร์ลางเลือน และเสียงหรีดริ่งร้องระงม เบื้องหน้าคือดงหนาทึบ เบื้องหลังคือทางที่ไม่มีวันหวนกลับ นี่แหละค่ะ คือเส้นทางที่หลวงปู่หมุนเลือกเดิน ไม่ใช่หนึ่งวัน ไม่ใช่หนึ่งเดือน แต่ 50 ปี หลังจากท่านได้รับวิชาจากครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะเตโชกสิณจากสมเด็จลุน หลวงปู่หมุนก็ออกธุดงค์เดี่ยว ถือผ้าจีวรหนึ่งผืน บาตรหนึ่งใบ เดินลัดป่าลึก บุกถ้ำ ขึ้นเขา ข้ามดง ท่านไม่รับกิจนิมนต์ ไม่อยู่จำวัดประจำที่ใดนานนัก และไม่สนใจเรื่องชื่อเสียง ชีวิตของท่านคือการฝึกฝนภายใน กลางคืนท่านนั่งกรรมฐานใต้ต้นไม้ใหญ่ กลางวันท่านภาวนาเดินจงกรมตามทางช้างเดิน วันไหนเจอฝนตกหนัก ท่านก็ปักกลดกลางฝน วันไหนเจอเสือโคร่ง ท่านก็หลับตาเพ่งธาตุไฟ บอกว่าถ้ากรรมจะตายก็ขอให้มันมาคืนนี้ เรื่องราวธุดงค์ของหลวงปู่หมุนเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่คนธรรมดาฟังแล้วขนลุก มีลูกศิษย์บางคนเคยเล่าว่า เคยตามท่านเข้าป่า เดินไปสักพัก ท่านหยุดนิ่งแล้วพูดว่า พญานาคเฝ้าถ้ำอยู่ตรงนี้ ห้ามล่วงล้ำ แล้วหันหลังกลับทันที ทั้งที่ไม่มีอะไรให้เห็นเลย แต่พอกลับออกมา ชาวบ้านที่นั่นกลับบอกว่า ตรงจุดนั้นมีเรื่องเล่าว่า ใครเข้าไปไม่ถึงเช้า มักไม่รอดกลับมา อีกครั้งหนึ่ง ท่านธุดงค์ผ่านเขตป่าทึบในภาคเหนือ ที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าผีสิง กลางดึก ขณะนั่งภาวนา มีเสียงผู้หญิงหัวเราะเย้ยหยันดังรอบตัว ลูกศิษย์ที่ตามไปด้วยถึงกับร้องไห้ นอนไม่หลับทั้งคืน แต่หลวงปู่หมุนนั่งเฉย ยิ้มเพียงเล็กน้อยแล้วพูดว่า ผีมันก็เหมือนคน บางตนยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย อย่าไปโกรธ อย่าไปกลัว ภาวนาให้แสงธรรมถึงมัน เดี๋ยวมันดับไปเอง นี่คือพลังใจที่แท้จริงที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าใจ เพราะหลวงปู่ไม่ได้แค่อยู่กับป่า แต่กลืนเป็นส่วนหนึ่งกับป่าไปแล้ว ท่านไม่หวั่นกลัวแม้ความตาย ไม่ห่วงแม้ร่างกายจะเจ็บ เพราะใจของท่านฝึกมานาน จนไม่มีอะไรในโลกนี้จะมาผูกมัดได้อีกแล้ว ในป่าท่านได้ธรรมะ ได้เรียนรู้ความว่าง และได้ฝึกพลังจิตจนถึงขั้นฌานลึก ผู้ที่เคยอยู่ใกล้ท่านบอกว่าท่านไม่หิว ไม่หนาว ไม่หลับ บางคืนท่านนั่งภาวนาไม่ลุกเลยจนเช้า มีครั้งหนึ่ง ท่านภาวนาใต้ต้นโพอยู่3 วัน 3 คืน โดยไม่มีใครเข้าใกล้ได้เลย เพราะกลิ่นไฟลอยออกมารอบตัวท่าน คนที่ฝึกเตโชกสิณถึงจุด จะสามารถปลุกพลังธาตุไฟจากภายในกาย เผากิเลส เผาราคะ เผาความกลัว จนหลุดพ้นได้แม้อยู่ในป่าลึก หลังจากธุดงค์มาเกือบครึ่งศตวรรษ หลวงปู่หมุนจึงกลับมาที่วัดบ้านจานอีกครั้ง ในวัยกว่า 90 ปี และเริ่มเผยแผ่วัตถุมงคลให้กับศิษยานุศิษย์ที่รอคอย ในป่าลึก มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง นั่งหลับตาใต้ต้นไม้ใหญ่ รอบกายของท่านมีไอร้อนระอุพวยพุ่งออกมาจากร่าง จนแมลงไม่กล้าเข้าใกล้ และกลิ่นคล้ายกลิ่นควันไฟ ลอยคลุ้งอยู่รอบตัว ใช่ค่ะ นั่นคือหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ขณะที่ท่านกำลังภาวนาเตโชกสิณ เตโชกสิณคือวิชากสิณไฟ เป็นหนึ่งใน10กสิณของพระกรรมฐานสายป่า โดยคำว่าเตโช หมายถึงไฟ และกสิณคือการเพ่ง เมื่อรวมกันจึงแปลว่า เพ่งไฟ วิชานี้ไม่ใช่เพียงแค่การเพ่งเทียนหรือมองเปลวไฟเท่านั้น แต่เป็นการจดจ่อจิตให้รวมลง จนกลายเป็นพลังแห่งธาตุไฟ ที่จุดขึ้นจากภายในไม่ใช่ภายนอก เมื่อเพ่งจนถึงขั้น จะเกิดธาตุไฟภายใน เผาทำลายสิ่งที่เป็นนามรูป เผากิเลส เผาอวิชชา เผาความยึดมั่นถือมั่น และบางท่าน เผาได้แม้แต่เชื้อโรค หรือกลิ่นอายแห่งความเสื่อมในร่างกายตัวเอง หลวงปู่หมุน ท่านฝึกวิชานี้กับสมเด็จลุนในถ้ำลึกแห่งจำปาสักประเทศลาว เป็นเวลากว่า3 เดือน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในถ้ำนั้น แต่เมื่อท่านกลับออกมา ร่างกายของท่านดูเปล่งแสงอย่างประหลาด มีลูกศิษย์เล่าว่า ขณะท่านนั่งสมาธิกลางคืน จะเห็นแสงเรืองๆเหมือนแสงเทียนส่องออกจากร่างท่าน แต่เมื่อเข้าไปใกล้ กลับรู้สึกอุ่นเหมือนยืนข้างกองไฟ และก็เพราะวิชานี้เองค่ะ ที่ผู้คนเชื่อว่า เป็นเหตุผลที่ทำให้สรีระของหลวงปู่หมุนไม่เน่าไม่เปื่อย เมื่อท่านละสังขารในปีพ.ศ. 2546 ที่อายุ 109 ปี มีการเก็บรักษาร่างไว้ตามปกติ ไม่มีการฉีดยา ไม่มีการแช่เย็น ไม่มีสารเคมีใดๆ แต่ผ่านไปเป็นเดือน ร่างของท่านยังคงเหมือนวันแรก ผ่านไปหลายปี ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ในโลงแก้ว ผิวไม่เปลี่ยน ไม่บวม ไม่แห้งกรอบ นักวิทยาศาสตร์บางคนเคยเสนอให้ตรวจสอบ แต่ลูกศิษย์ส่วนมากไม่ยอมให้แตก เพราะพวกเขาเชื่อว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เรื่องของเครื่องมือ แต่เป็นเรื่องของบารมี และพลังจิตที่เผาแล้วทุกอย่าง และไม่ใช่แค่ร่างกายที่ไม่เน่า แม้แต่วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก ก็มีเรื่องเล่าขานว่าไม่เสื่อม บางเหรียญทนต่อไฟ บางองค์ฝนตกน้ำไม่เข้า บางชิ้นหายไปจากบ้าน แต่ปรากฏในศาลเจ้า บางเหรียญยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า ทุกทั้งหมดนี้เป็นผลจากพลังไฟที่ท่านลงไป ไม่ใช่เพียงแค่มือหรือเสียงสวด แต่เป็นไฟจากสมาธิที่ท่านเพ่งลงในทุกองค์ เพราะท่านเคยพูดไว้ว่า จะเสกทั้งทีต้องให้ถึงที่สุด ถ้ายังเสกไม่เต็มร้อยอย่าเพิ่งแจก ในชีวิตของหลวงปู่หมุนไม่เคยทำวัตถุมงคลเพื่อเงินทอง แต่ทำเพื่อช่วยคน โดยเฉพาะผู้ที่มีเคราะห์กรรมหนัก หรือคนที่ไม่มีที่พึ่ง และเพราะเหตุนี้ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หมุน แม้จะทำจากทองแดงธรรมดา แต่กลับมีค่าทางใจสูงยิ่ง จนกลายเป็นของหายากระดับตำนานในปัจจุบัน เตโชกสิณไม่ได้ให้แค่พลังไฟ แต่มอบไฟแห่งศรัทธา ไฟที่ให้คนธรรมดาลุกขึ้นอีกครั้ง ไฟที่ให้ความอบอุ่น แม้ในวันที่โลกเย็นชา ในยุคที่เหรียญเต็มตลาด มีอยู่เหรียญหนึ่งที่แม้จะดูเรียบง่าย ไม่มีทอง ไม่มีเพชร ไม่มีเงาวาว แต่กลับมีพลังลึกลับบางอย่าง ที่ทำให้คนที่พกมันไว้ติดตัว พลิกจากร้ายกลายเป็นดี และบางคนถึงขั้นรอดตายมาแล้วแบบอัศจรรย์ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หมุนถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2543 ตอนนั้นท่านอายุ 106 ปีแล้ว ลูกศิษย์หลายคนพยายามขอให้ท่านปลุกเสกวัตถุมงคล แต่หลวงปู่หมุนปฏิเสธอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งท่านพูดว่า จะเสกให้ก็ได้ แต่ขอเวลา100 วัน เพราะถ้ายังไม่ถึงที่สุด อย่าเพิ่งให้ใครถือไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเหรียญไม่เสื่อม เหรียญรุ่นนี้ทำด้วยทองแดงธรรมดา หน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่หมุนนั่งขัดสมาธิ ด้านหลังเป็นยันต์ที่ท่านออกแบบเอง ไม่มีคำโฆษณา ไม่มีแสงไฟถ่ายรูป มีแต่พลังจิตล้วนๆที่หลวงปู่หมุนใส่ลงไป ท่านเริ่มปลุกเสกตั้งแต่รุ่งสางวันแรก นั่งภาวนาในป่า ท่องคาถา เป่าอักขระ เพ่งเตโชกสิณลงในเหรียญทุกดวง ทีละองค์ ทีละคืน ไม่ขาดแม้แต่วันเดียว100 วันเต็ม ไม่มีการออกกิจนิมนต์ ไม่มีผู้มารบกวน มีแต่พระเฒ่าอายุ100 กว่า ที่นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ เผาเหรียญด้วยไฟจิตจากภายใน หลังจากครบ100 วัน เหรียญรุ่นนี้จึงได้ชื่อว่า เหรียญไม่เสื่อม เพราะผู้ที่ได้ไปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เหรียญก็ยังขลังอยู่เหมือนวันแรกที่รับมา มีคนเคยทดสอบว่านำเหรียญไปใส่ในกองไฟ แต่เหรียญไม่ละลาย ไม่เปลี่ยนสี ไม่มีรอยบวม ไม่มีรอยไหม้ ทั้งที่โลหะธรรมดาย่อมเปลี่ยนแปลง มีชายคนหนึ่งทำงานก่อสร้างที่ต่างจังหวัด พกเหรียญรุ่นแรกไว้ในกระเป๋าเสื้อ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดเหตุโครงเหล็กล้มลงมาทับตัวเขา แต่เมื่อเพื่อนร่วมงานเข้าไปช่วย กลับพบว่าเขารอดไม่มีแม้แต่รอยถลอก เขาบอกว่า ตอนนั้นผมได้ยินเสียงคล้ายพระสวดอยู่ใกล้ๆ แล้วรู้สึกว่าร่างกายผมเหมือนมีอะไรห่อหุ้มไว้ ผมเชื่อว่าหลวงปู่หมุนช่วยไว้ อีกเคสหนึ่ง หญิงสาวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถหมุนหลายตลบ แต่พอออกจากรถมาได้ กระจกแตกหมดทั้งคัน มีเพียงตรงอกของเธอที่ไม่มีรอยขีดข่วน และตรงนั้นคือที่ที่เหรียญหลวงปู่หมุนห้อยอยู่ เหรียญรุ่นแรกนี้ได้สร้างออกมาจำนวนมาก และส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับจะไม่ยอมขาย เพราะไม่ใช่แค่ของสะสม แต่มันคือของที่ช่วยชีวิตมาแล้วจริงๆ หลวงปู่หมุนเคยพูดไว้ชัดว่า ของที่เราทำไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่มันคือพลังใจ ใครที่เชื่อมั่น มันจะพาเขารอด และนี่แหละค่ะ คือพลังของเหรียญที่ไม่ได้เสกด้วยปาก แต่เสกด้วยชีวิตและจิตวิญญาณของพระผู้หลุดพ้น ทุกชีวิตมีวันจากลา แม้แต่พระผู้มีอายุเกินร้อยก็หลีกไม่พ้น แต่การจากไปของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลไม่ได้เหมือนใคร เพราะท่านละร่างอย่างเงียบสงบ แต่สิ่งที่ท่านทิ้งไว้กลับดังก้องในหัวใจศิษย์นับพัน ย้อนกลับไปในช่วงต้นปีพ.ศ. 2546 หลวงปู่หมุนมีอายุ 109 ปีเต็ม สุขภาพของท่านแม้จะชรา แต่ก็ยังแข็งแรง นั่งสมาธิได้วันละหลายชั่วโมง และยังภาวนาได้ไม่มีสะดุด ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดสังเกตเห็นว่า ช่วงเดือนสุดท้ายก่อนละสังขาร ท่านมักพูดกับทุกคนบ่อยขึ้นว่า ร่างนี้ก็แค่อาศัยอยู่ วันหนึ่งก็ต้องคืนเขาไป ในวันสุดท้าย ท่านนั่งสมาธิอยู่ในศาลาเล็กๆ วัดป่าหนองหล่ม ไม่มีอาการเจ็บปวด ไม่มีการทรมาน แต่ในช่วงบ่ายของวันนั้น ท่านลืมตาขึ้น แล้วกล่าวกับศิษย์ใกล้ชิดเบาๆว่า วันนี้ถึงเวลาแล้ว พ่อจะไปแล้วนะ ลูกอย่าเศร้า อย่าร้องไห้ พ่อยังอยู่กับคนที่มีศรัทธา และนั่นคือลมหายใจสุดท้ายของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เงียบ สงบ เหมือนเข้าสมาธิลึก ราวกับแค่เปลี่ยนภพ ไม่ได้ตาย
เมื่อข่าวการละสังขารของท่านแพร่กระจาย ศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศเดินทางมาถึงวัดจนล้นแน่นทุกตารางนิ้ว บางคนร้องไห้ บางคนเงียบ แต่สายตามีแววเหมือนขาดอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น คือร่างของหลวงปู่หมุน แม้เวลาจะผ่านไปเป็นสัปดาห์ ก็ไม่มีร่องรอยเน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อย ไม่มีการฉีดยา ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีตู้แช่เย็น มีเพียงร่างของพระผู้บำเพ็ญเพียรตลอดชีวิต ที่นั่งสงบนิ่งในโลงแก้ว ศิษย์หลายคนบอกว่า ท่านไม่ได้ตาย แต่แค่เปลี่ยนจากการเดินในโลก ไปเดินในใจของพวกเราแทน วันนี้ร่างของหลวงปู่หมุนยังคงประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้ว เปิดให้ผู้มีศรัทธาได้มากราบไหว้ ทั้งชาวบ้าน คนเมือง พ่อค้า นักธุรกิจ หรือแม้แต่เด็กนักเรียน ทุกคนที่มาหาไม่ได้แค่ไหว้ร่าง แต่เหมือนได้พบคำตอบบางอย่างในใจ บางคนบอกว่า มาที่นี่รู้สึกอบอุ่นโดยไม่รู้สาเหตุ บางคนบอกว่าได้ข้อคิด บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนท่านมองอยู่ เพราะแม้กายจะนิ่ง แต่ศรัทธาที่ท่านสร้างไว้ยังเคลื่อนไหว และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้ยังมีคนรุ่นใหม่พูดถึงหลวงปู่หมุน แม้ไม่เคยเห็นท่านตอนมีชีวิต เพราะตำนานไม่เคยตาย หากยังมีคนเล่าขาน
เรื่องเล่าทุกเรื่องมีตอนจบ แต่สำหรับตำนานบางเรื่อง ตอนจบไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะสิ่งที่หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลทิ้งไว้ ยังคงส่งแรงสั่นสะเทือนไปในใจของผู้คนจนถึงวันนี้ พระเถระผู้บำเพ็ญเพียรจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ผู้ที่ไม่เคยถือครองสมบัติใดเลย นอกจากจีวรผืนเก่า ร่มเงาไม้ และจิตใจที่บริสุทธิ์ ท่านไม่ได้จากไปพร้อมความร่ำรวย ไม่ได้ทิ้งตำแหน่งหรือชื่อเสียง แต่ท่านทิ้งไว้ซึ่ง พลังศรัทธาที่ไม่มีวันเน่าเปื่อย เช่นเดียวกับร่างของท่าน หลวงปู่หมุน ท่านคือแบบอย่างของคำว่า อยู่กับธรรมะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เรียบง่าย การไม่ติดสมบัติ การยอมเหนื่อยเพื่อคนอื่น หรือการใช้ชีวิตเพื่อฝึกฝนตนเอง คำพูดของท่านที่ใครได้ยินก็ไม่ลืม ให้เจริญภาวนาไว้ กรรมใดจะตามมาก็ให้มันรู้ไป แต่จิตเราต้องไม่ตามมันด้วยนะ เพราะท่านเชื่อว่า แม้จะมีของดีแค่ไหน หากใจไม่ดีก็ไร้ค่า แต่ถ้าใจแน่วแน่ ซื่อสัตย์ แม้ไม่มีวัตถุมงคล ชีวิตก็ย่อมรอด และวันนี้ แม้หลวงปู่หมุนจะละสังขารไปกว่า 20 ปีแล้ว แต่สังขารของท่านยังคงอยู่ และเรื่องราวของท่านยังถูกเล่าขานต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด เด็กบางคนได้ยินชื่อหลวงปู่หมุนครั้งแรกจากพ่อแม่ นักเรียนบางคนใช้รูปท่านเป็นวอลเปเปอร์โทรศัพท์ พ่อค้าแม่ค้าแขวนเหรียญรุ่นแรกของท่านไว้กับคอ ผู้สูงวัยยังคงไปกราบร่างท่านทุกปี เพราะหลวงปู่หมุนไม่เคยหายไปจากใจใคร ท่านยังอยู่ในทุกบทสวด ทุกคำสอน และทุกลมหายใจของผู้มีศรัทธา เรื่องราวของท่านจบลงที่ร่าง แต่ไม่จบลงที่ใจ และหากวันหนึ่ง คุณรู้สึกหลงทางในชีวิต เหนื่อยกับโชคชะตา ล้มจนไม่อยากลุก ลองหลับตาแล้วระลึกถึงพระผู้เฒ่ารูปหนึ่ง ที่นั่งสมาธิกลางป่า 50 ปี ใช้ชีวิตอย่างสงบ และไม่เคยพูดคำว่ายอมแพ้ หลวงปู่หมุนจะยังอยู่ตรงนั้นในใจคุณเสมอ เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ